จ่ายชดเชยส่วนต่างเงินประกันราคาข้าวงวดที่ 14 เงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเพิ่มเติม กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันเสาร์ที่ 15 มกราคม 2565 กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ อัปเดตต่อเนื่องตรวจสอบเงินช่วยเหลือเกษตรกร เงินประกันรายได้เกษตรกร ปี 2564/65 จ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ 14 ภายหลังจากที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. ซึ่งเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือชาวนาไปแล้วนั้น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.แจ้งความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกร ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 ขณะนี้ได้ดำเนินการโอนเงินประกันรายได้เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 เพิ่มเติม พร้อมงวดที่ 13 อีกจำนวน 275 ล้านบาท จำนวนเกษตรกร 25,132 ครัวเรือน ผลการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 ไปแล้วจำนวน 85,388.26 ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์แล้ว 4,582,172 ครัวเรือน และล่าสุด กรมการค้าภายในเปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ 2/2565 เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 เห็นชอบการกำหนดราคากลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าว ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 14 ดังนี้ ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 14 มกราคม 2565 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่าง ประกันราคาข้าว ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 14 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ก่อนวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 มกราคม 2565 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 11,522.60 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1993.72 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1059.83 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,457.63 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1451.85 บาท สำหรับการชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้เกษตรกร กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 14 ในวันที่ 14 มกราคม 2565 ดังต่อไปนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 3,477.40 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 3,006.28 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 940.17 บาท และข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,652.37 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,548.15 บาท และนอกจากนี้นายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่านะครับ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ ธกส.ได้โอนเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 ครั้งที่ 3 ให้แก่เกษตรกร 62,374 ราย เป็นเงิน 490 ล้านบาทนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากภาวะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงจูงใจให้เกษตรกร ดูแลรักษาคุณภาพข้าวให้มีคุณภาพดี เพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้น ทั้งนี้นะครับ รัฐบาลสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 ไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ เป้าหมายเกษตรกร 4.69 ล้านครัวเรือน วงเงิน 53,871 ล้านบาท ตรวจสอบสถานะขั้นตอนช่องทางตรวจสอบเงินได้ดังนี้นะครับ 1 นะครับ เข้าไปเว็บไซต์ chongko.inbaac.com ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และ 2 นะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อใช้ในการเช็คเงินเกษตรกร การเช็คเงินเกษตรกร 2564 เข้าหรือยังสามารถทราบผลได้ทันที หลังจากกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยจะมีรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงินและโครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะครับ 3. ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส. เอโมบาย หลังจากตรวจสอบเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันธกส. เอโมบาย จากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ครอบคลุม 4.68 ล้านคน โดยประกันรายได้ให้เกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 2564 ยกเว้นภาคใต้ ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทานกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ